ดาวเคราะห์นอกระบบที่มีชื่อเล่นว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก กำลังเผชิญกับการเติบโตที่รวดเร็วอย่างตกตะลึง ดาวเคราะห์นี้ที่อยู่ห่างจากโลกของเรา หกร้อยยี่สิบ ปีแสงกำลังกลืนกินวัตถุรอบๆด้วยอัตรา หกพัน ล้านตันวินาที นับตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนดาวเคราะห์นี้ได้เปลี่ยนเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองอย่างรวดเร็ว ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องสงสัยว่ามันจะเป็นอะไรบ้าง แต่เมื่อเราเข้าใจว่าดาวเคราะห์นี้มีมวลมากกว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่าและกำลังสะสมสารจากการดูดมวลสารที่อยู่รอบๆก็จะเข้าใจว่าทำไมมันจึงมีการเติบโตที่รวดเร็วขนาดนี้ดาวเคราะห์นี้เป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์แม่แต่ก็สามารถก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์ได้เหมือนกับดาวเคราะห์ทั่วไป จึงเป็นที่สนใจและต้องการตรวจสอบวิวัฒนาการของมันอย่างละเอียด นักวิจัยได้ศึกษาแสงอัลตราไวโอเลตและแสงอินฟราเรดจากดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก และพบว่ามันกำลังสะสมสารเร็วขึ้นกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อน แปด เท่า พื้นผิวของดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นเช่นกันทำให้นักวิจัยต้องสงสัยว่ามันจะเป็นอะไรบ้าง แต่นักวิจัยไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆที่จะเกิดขึ้นจากการศึกษาข้อมูลจากปี สองพันสิบหก พบว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำ ซึ่งทำให้นักวิจัยสงสัยว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือไม่ที่จะเกิดการเติบโตที่รวดเร็วขนาดนี้ นักวิจัยจึงต้องการเจาะลึกดาวเคราะห์นี้อีกครั้งในปลายปีนี้ เพื่อตรวจสอบว่ามันจะยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่แต่อันเมนรอส อาบัตกล่าวว่าการค้นพบเพียงครั้งเดียวไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมมากนัก ทีมวิจัยต้องการเก็บข้อมูลมากขึ้น เพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน และนานเพียงใด และนี่คือสิ่งที่เราไม่ควรพลาด ดาวเคราะห์นี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วแต่มันเป็นเรื่องแปลกหรือไม่ที่จะเกิดการเติบโตที่รวดเร็วขนาดนี้ มันจะเป็นเรื่องปกติหรือไม่ที่จะดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำ คุณคิดยังไง มีความคิดเห็นอะไรไหม มาพูดคุยกันในกลางความสงสัย และความสนใจนี้ดีกว่า